ไบร์ทแล้วก็เนสนะครับผมมาร้องเพลงในวันนี้นะฮะ ก็ อยากจะบอกนะครับว่าครีมบาโคนี่นี่ดีจริงๆฮะ ซีเรียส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 หน่อยทำหน้าจริงจังหน่อยเลย ครับผมก็สำหรับครีมบาโคนี่นะครับ ส่วนตัวผมเนี่ยได้ทดลองใช้มาแล้วนะครับผม จริงๆฮะไม่ได้โม้เลยครับ ขนาดพี่สมรักยังอายฮะ คือเขาส่งผลิตภัณฑ์มาให้ผมทดลองนะครับ จริงๆไม่ได้โม้ ใช้แล้วครับผม หน้าเด้งเลยฮะ เห็นไหมเห็นไหมผอมลงหรือเปล่าในหน้าเป็นตัววีเลยเนี่ย กรีดอะไรหรือไม่จริง ทดลองใช้นะครับผมหน้าเป็นตัววีนะฮะผมดูแล้วทุกคนเนี่ย ต้องใช้กันเยอะเลยฮะ ยังไม่ผ่านมาตรฐานนะครับผม ต้องใช้กันฮะนะพี่คนนั้นเลยตาเหลือกมาเมื่อกี้ ต้องใช้ครับผมเพราะว่า หลายคนแปลกใจฮะทำไมแค่ครีมใช้แล้วทำไมหน้าเป็นตัววีได้ถูกไหมไม่ได้ไปตกไม่ได้อะไรเนาะ เพราะว่าไอ้ผลิตภัณฑ์มันครับผม ที่ก้นมันฮะ ที่ก้นมันมีนี่มีเครื่องอยู่ เครื่องสั่นนะ สั่นหน้าอะไรอย่างนี้อาจจะสั่นจุดอื่นหรืออะไรอย่างนี้ ถ้าอยากเอาตรงนั้นเชฟก็ สั่นไป มีเลเซอร์ด้วย ยิงปูดมา ลดเลยครับผมดีกว่าโบท็อกอีกฮะ ครับผมเชื่อผมฮะรับรองว่า ทุกคนจะดูดีขึ้นกว่านี้ตอนนี้ทุกคนสวยแล้วครับผมแต่สวยมากกว่านี้ได้อีกถ้าใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ พูดไว้ก่อนนะเรียกน้ำจิ้มเรียกน้ำย่อยเฉยๆพอแล้วจบ <laughs> สำหรับเพลงต่อไปนะครับผมก็หยิบเอาเพลงของพี่เคมาครับ